สาธุ ครับตั้งจิตอธิษฐานแล้วนำพานขมาวางได้เลยนะครับ ข้าพเจ้าขอบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระประธานเจ้าปู่นาคานาคีเจ้าปู่พญานาคาธิบดีศรีสุโธเจ้าย่าพญานาคินีศรีประทุมมา องค์พญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่ องค์วาสุกีนาคราชองค์พญาอนันตนาคราชองค์พุชงนาคราชองค์มุจรินนาคราชองค์นาคาธิบดีผู้มีบารมีสูงสุดท้าววิรูปักโขนาคราชเหล่าพญานาคพญานาคาพญานาคีผู้มีฤทธิ์ในแดนพิภพบาดาลองค์เทพพญานาคองค์เทพนาคาองค์เทพนาคีพญางูเล็กพญางูใหญ่องค์ปู่ปาริจิตนาคราชองค์ปู่ยศสุวรรณนาคราชและพญานาคประจำวันเกิดทั้งแปดพระองค์รวมทั้งองค์มหาเทพพรหมเทวดาพระอินทร์พระพรหมมหาโพธิสัตว์กวนอิมพระพิฆเนศพ่อปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีชีวกโกมารพัฒน์พ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ภูมิบาดาลพระวิษณุกรรมพระพิรุณพญายมราชแม่พระเพิงแม่พระพายพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพพญาครุฑพญานาคพระสยามเทวาธิราชเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาพระภูมิชัยมงคลเจ้าที่เจ้าทางปู่สงเฝ้าทรัพย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่ณวังปู่ปาริจิตบ้านจำปาดงแห่งนี้ทุกพระองค์ทุกพระนามที่เอ่ยมาก็ดีที่ไม่ได้เอ่ยมาก็ดีโปรดรับรู้รับทราบในการทำพิธีบวงสรวงในวันนี้มาเสริมมาเติมมาอวยพรให้กับคุณชัยพลวิภาคุณสมพรหลาโพพร้อมด้วยครอบครัวตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่มีความศรัทธาทุกท่านทุกคนในวันนี้ให้มีความสุขทั้งด้านการเงินกิจการงานให้มีความเจริญด้วยเถิด ขออัญเชิญเทวันทั้งสิบหกห้องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาชูช่วยอำนวย ผล ขออัญเชิญเทพเทวาทั้งหลายในสากล จงบันดาลดลมาชูช่วยอำนวย ชัย ขออัญเชิญองค์อมรินทร์ปิ่นดาวดึงสา จอมเทวาทุกสถา
โอ้ยเต็มที่เลยแล้ว
นวิมาน
กางเกงข้างในก็มีไม่สนใจ
ใหญ่
น้องผู้ใดก็ซองเห็นดอก
ขออัญเชิญเสด็จจากฟากฟ้า
นะ เต็มเลิกสีเต็มหนัง
มา ไวไว
ไม่ไม่สายนี้ไม่ได้
เพื่อจะได้รู้เห็นและเป็น พยาน ขออัญเชิญองค์พรหมาประกาศสิทธิ์
เขาทำพวงมาลัยสวยเนาะ
ที
ที่ย้อยๆอ่ะ
่มีฤทธิ์ประทานพรชัย
มันเป็นของปลอมก็จริงแต่ว่าเขาทำสวย
ในสยาม ผู้เปี่ยมล้นด้วยพระกรุณาและเมตตา ธรรม